ขับแค่ BM เบ่งขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วมึงมีปัญญาซื้อเหรอ ไอ้กระจอก
ยุ้ย เธอกลับบ้านยังไงเหรอ กลับด้วยกันปะเดี๋ยวฉันให้แฟนฉันไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกเธอ ฉันกลับเองได้
ยุ้ย
นี่ใครอ่ะ
อ๋อ นี่แฟนฉันเอง นี่จินเพื่อนยุ้ย
สวัสดีครับ
ยุ้ย นี่แฟนเธอขับรถอะไรมา หรือว่ามอไซค์อ่ะ
รถน่าจะจอดอยู่ด้านนู้นน่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปขับมาให้ดูหน่อยสิ ฉันอยากรู้อะ ว่าพวกเธอขับรถอะไรมา
รถอะไรมันก็เหมือนกันหมดเลยเธอ
จิน กลับบ้านกันเถอะ
เอาที่รัก วันนี้ไม่ขับ BM มารับเหรอ
พอดี BM เอาไป แต่งนิดหน่อยนะ ก็เลยเอารถอีกคันหนึ่งมา แล้วคนพวกนี้ใครเหรอ
เนี่ยเหรอ เพื่อนสนิทเขาไง ที่เขาเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆอะ แต่ตอนเนี้ย เป็นเพื่อนร่วมงาน
อ๋อ คนที่จนๆ แล้วก็ชอบโดนรังแกบ่อยน่ะนะ
ที่รักก็อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นสิคะ เดี๋ยวยุ้ยเขาก็เสียใจหมดหรอก
เนทเรากลับกันเถอะ
ไป
เดี๋ยวยุ้ย นี่จะรีบไปไหนอ่ะ อย่าบอกนะ ว่ารีบไปเรียกแกป่ะ นี่มันก็ดึกมากแล้วนะเธอ แกมันคงหายากอ่ะ เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันไปส่ง ดีปะ
จะดีเหรอคุณ เดี๋ยวเสนียดก็ติดรถผมหมดหรอก
ขับแค่ BM เบ่งขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วมึงมีปัญญาซื้อเหรอ ไอ้กระจอก
พอเถอะค่ะที่รัก คนพวกเนี้ยเขาไม่รู้จักหรอก BM อ่ะ
รถจะถูกจะแพงอ่ะ ก็เป็นแค่ยานพาหนะ เจอไฟแดงก็ต้องจอด ทำผิดกฎ ก็ถูกปรับ ดื่มเหล้ามา ก็ขับไม่ได้ ความหมายก็คือ พวกคุณสองคนอ่ะ อย่าเอารถมาดูถูกคนอื่นเลย ไปที่รัก ผมว่านะ คุณน่ะ ควรอยู่ห่างคนพวกนี้ไว้ เพราะว่าคนพวกนี้มันคบไม่ได้
ทำไมเป็นพูดดี มึงก็จอกเหมือนเดิมเหรอวะ ทุย
ไปเถอะค่ะที่รัก
ทำไมทุกครั้งที่คุณมารับฉัน คุณต้องจอดรถไว้ไกลด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่า ผมอยากเดินเล่นกับคุณนานๆไง อีกอย่าง คุณก็เพิ่งได้งานใหม่ ถ้าผมขับรถไปรับคุณเนี่ย คนพวกนั้นจะดูคุณไม่ดีเลยนะ คุณก็รู้ สมัยเนี้ยคนขี้อิจฉามันมีเยอะ
แต่คุณดูคนพวกนั้นสิ อวดกันซะเยอะเชียว คุณทำไมไม่บอกเขาไปตรงๆอ่ะ ว่าคุณเป็นเจ้าของโชว์รูมรถ BM เขาจะได้ไม่ต้องดูถูกคุณไง
เอาน่า คุณไม่ต้องไปสนใจคนพวกนั้นหรอก ที่พวกเขาเป็นแบบเนี้ย ก็เพราะเขามีปมด้อย ชอบเอาของนอกกายมาโอ้อวด คุณจำไว้นะ คนมีจริงอ่ะ เขาไม่อวดหรอก เข้าใจไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปครับ
แล้วจะกินกันยังไง ไปเอามาเลย
บอล
ก้อย ทำงานบ้านคนเดียวแบบเนี้ย ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยค่ะพี่สะใภ้หนูชินแล้ว
จ้ะ กับข้าวมาแล้วจ้ะ
เออพี่ๆกินข้าวกันก่อนเลยนะ เดี๋ยวก้อยขอไปดูลูกแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไม่ต้องหรอกพี่สะใภ้ ก้อยเขาทำเองได้
ไม่เป็นไร พี่จะไปดูว่าต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมไหม พี่ว่าก้อยน่าจะยังทำไม่เป็นอ่ะ มา กินข้าวกันเถอะ
นี่คุณ ทำกับข้าวทำไมไม่เอาช้อนมาด้วย แล้วจะกินกันยังไง ไปเอามาเลย
ปอน ไม่มีมือไม่มีเท้าไง ก้อยไม่ต้องไปเอา ให้ปอนไปเอาเอง
พี่เนท
ปอน ก้อยเป็นเมียแกนะ ไม่ใช่พี่เลี้ยงแก ทำตัวให้มันดีๆหน่อย
พอได้แล้วคุณ ปอน พี่ก็พอได้ยินมาบ้างนะ ว่าแกเป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ตอนเนี้ย แกก็มีครอบครัวแล้ว แต่งงานแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมีลูก พี่ว่าเรื่องอารมณ์ของแก แกเพลาๆลงหน่อยนะ อะไรที่ช่วยกันได้ ก็ต้องช่วยกันทำ คนหนึงทำกับข้าว อีกคนก็ต้องล้างจาน พี่ว่าแบบนี้มันจะดีกว่าไหม คุณ ฉันจะออกไปตลาดอ่ะ คุณช่วยล้างจานหน่อยนะ
จานแค่ไม่กี่ใบอ่ะ คุณก็ล้างเองสิ
ฉันมีอย่างอื่นที่ต้องทำอีกเยอะ ช่วยล้างแค่นี้ไม่ได้หรอ
วันหยุดผมทั้งทีอ่ะ ผมขอพักดีๆหน่อยไม่ได้หรอ ทำงานทุกวันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
งั้นก็เอามันไว้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องล้าง ฉันกลับมา เดี๋ยวฉันมาล้างเอง ล้างเสร็จ ฉันค่อยทำกับข้าวให้คุณกิน ถ้าไม่อย่างนั้นก้อยก็ต้องทำงานบ้านอยู่คนเดียว ส่วนปอน ก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์รอให้ก้อยมาทำกับข้าวให้ พี่จะบอกอะไรให้นะ งานบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงทำอยู่ฝ่ายเดียว ผู้ชายก็ช่วยกันทำได้
คำพูดของยุ้ยทำให้ผมนึกถึงสถานการณ์ของที่บ้านเราเลย
เนท นี่มันเสื้อผ้าของอาทิตย์ที่แล้วนี่ ทำไมยังอยู่ตรงนี้อีก คุณคิดจะซักเมื่อไหร่
ถ้าผมทำแล้วคุณจะทำอะไร คุณจะนั่งสบายๆว่างๆว่างั้น ส่วนผม ก็ต้องช่วยคุณทำงานบ้าน และยังต้องออกไปทำงานข้างนอกบ้านอีกแบบนี้เหรอ
คุณเอาตาข้างไหนมองว่าฉันว่าง ทุกๆเดือน ฉันก็ต้องซักพรมนี้ด้วยมือ เพราะว่ามันใหญ่เกินกว่าที่จะซักเครื่อง ไหนจะผ้าปู ผ้านวมที่ฉันต้องซัก บ้านก็ต้องกวาดต้องถูทุกเช้าเย็น เพราะว่าลูกเราแพ้ฝุ่น ไหนจะต้องทำกับข้าววันละ3 มื้อ ไหนจะต้องไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียน ฉันดูว่างมากนักเหรอ
แล้วไง งานบ้านมันก็เป็นงานของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ถ้าคุณคิดแบบนี้ เราก็เลิกกันเถอะ ฉันทนกับคุณไม่ไหวแล้ว
ทำไมหนักแบบนี้ ยกหนักขนาดนี้เลยเหรอ
ในที่สุด คุณก็ยอมซักผ้าสักทีนะ
บ้านหลังนี้ มีไว้สำหรับครอบครัวของเรา แล้วเรื่องตอนเช้าผมขอโทษนะ ต่อไปนี้เรื่องซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน ผมจะช่วยคุณเอง
ต้องแบบนี้สิ งั้น เรื่องดูแลลูกแล้วก็เรื่องอาหารของคุณเดี๋ยวฉันจะจัดการเองนะ
แล้วอย่าบอกเลิกผมอีกล่ะ
แล้วเมื่อถึงตอนนั้น พวกแกช่วยกันทำงานบ้านได้ดีเข้าใจกันเรื่องการหย่าร้างก็จะไม่เกิดขึ้นพี่พูดถูกไหม
ผมขอโทษครับพวกพี่ๆ ก้อย ผมขอโทษนะ ต่อไป ผมจะเป็นสามีที่ดีแล้วคุณไม่ต้องทำแล้วนะ เดี๋ยวผมทำเอง
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
คือว่าผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มานี่
เฮ้ยคุณ โทษครับพี่
เดี๋ยว ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณ คือว่าผม
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น มานี่
เฮ้ยคุณ
คุณคะ ขอโทษนะคะ ฉันขอยืมมือถือคุณหน่อยได้ไหมคะพอดี มือถือฉันแบตหมดนะคะ เดี๋ยว อยู่นี่ก่อน
อะไรของคุณเนี่ย
แล้วทำไมผมต้องให้คุณยืมด้วย
ฉันยืมแค่แป๊บเดียวจริงๆค่ะ ฉันจะโทรหาเพื่อนฉัน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมไม่ให้คนอื่นยืมของใช้ส่วนตัว
เอาแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณให้ฉันยืมโทรศัพท์ ฉันจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณค่ะ
นี่คุณเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
ก็ผู้หญิงคนเนี้ยดิ จะยืมโทรศัพท์ผมอ่ะ ผมไม่ให้ก็ยังเซาซีอยู่
คุณก็ให้เขายืมๆไปสิ
เออ อะ
เออ ขอบคุณมากค่ะ แต่ ฉันไม่ยืมแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
อะไรของมันวะ
ไปเหอะคุณสายแล้ว
มือถือเขาก็อยู่นั่น แล้วมือถือที่คุณขโมยของเขามา คืออะไรอ่ะ
ก้อย
หืม
แกถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะ
ได้สิถ่ายตรงไหน
ฉันอยากถ่ายตรงนี้
เออได้ได้แกไปยืนไป เดี๋ยวฉันเอากระเป๋าลงแป๊บนึงนะมันเกะกะ เออเดี๋ยวแป๊บ
พอไหมเอาผอมๆนะ
โอเค หนึ่งสองสาม โอเคสวยอีกรูปนะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามโอเค
สวยไหม
ชอบไหม
เออสวยจริงอ่ะ
สวยไหม
Thank you
โอเค
ฮัลโหลที่รัก ถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้นกันไหม
ได้ได้
โอเคครับ งั้นเข้าไปรอที่เดิมนะ โอเคจ้ะ
เอออย่างนี้แหละ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไอ้คนเมื่อกี้ มันขโมยมือถือของผู้หญิงคนหนึ่งมา ผมก็เลย จะเอาไปคืนเขานะครับ
ฉันต้องขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่เข้าใจคุณผิดค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่จะว่าไป ใจคุณก็กล้าเหมือนกันนะครับ อยู่ๆก็ เดินเข้ามาหาผมเลย ไม่สนใจเลยว่า ผมมีอาวุธไหม ครั้งหน้าถ้าคุณเจอเรื่องแบบนี้อีก คุณเป็นผู้หญิง ก็ไม่ควรเดินเข้ามาจับโจรแบบนี้นะครับ เพราะมันอันตรายครับ
ค่ะ ต่อไป ฉันจะระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ ขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ
แล้ว คุณจะไปกับผมด้วยไหมครับ
ไปไหนคะ
ก็มือถือไปคืนเจ้าของนะครับ
อ๋อ ไปค่ะ
หญิง แกช่วยไปหาตรงนั้นหน่อยสิ
เออ ฉันหาอยู่เนี่ย
ซวยอีกแล้ว หายไปไหนนะ โอ้ยเดือนนี้มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ไม่โทรศัพท์หาย ตังก็หาย หญิง ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
แกใจเย็นก่อน เดี๋ยวก็เจอ
ขอโทษนะครับ มือถือเครื่องนี้ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ เจอแล้วแก
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ งั้นพวกหนูขอตัวก่อนนะคะ
โอเคครับ